ร้ายดัง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาโชว์นะครับ
ข้าเจ้าฮัก
โชว์เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงอายุราวๆประมาณแปดสิบปีนะครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสาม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 สองนะครับ เพราะอะไรบางตัวมันเกิดในปีสามสองนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ เก่าที่สุดที่เห็นใน เป็นวิทยุหลอดนะครับ วิทยุโบราณนะครับ รับ เอ เอ็ม นะครับ แต่ตอนนี้ผมดัดแปลงนะครับ ให้รับ บลูทูธนะครับ ต่อ ซี ดี ได้นะครับ
ให้ข้าเจ้าหลั่งน้
นี่นะครับ ดูไส้วงจรนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเห็นนะ
ำอ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า
นี่นะครับ ดูลำโพงมันก็ทึ่งแล้วนะครับ นี่ลำโพงมันนะครับ ลำโพงมัน
ลืมหอเรือนฮักของอ้าย
ลำโพงมันแปลกมากนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นนะครับ มีสี่ขั้วนะครับ
ฮักข้าเจ้าบ่เยือน
วอลลุ่มใช้ได้นะครับ นี่นะครับ
บ่ได้
วอลลุ่มใช้ได้นะครับ นี่นะครับ
มีมาฮัก
ปรับโทนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปรับโทนได้นะครับ ของเยอรมันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูหลอดนะครับ หลอดหลอด เทเลฟุงเก้นนะครับ ฟิลิปนะครับ เทเลฟุงเก้นนี่วาวจัดไม่เห็นเลย นี่นะครับ
อ้ายเอ๋ยบ่หนเยือนฮัก
อันนี้หลอด rectify นะครับ ด้านบนนี่หลอด power ครับ
อ้ายลืมพระเยาลำเนาพงไพร
นี่ครับ นี่คือสายลำโพงนะครับ
สร้างซึ้งสวงใน
อันนี้เป็น โอ พี ที ในตัวครับ
แล้วมาครั้งใด
ครับ
ให้ข้าเจ้า
คอยตัวนี้ก็ เป็นไฟแรงสูงนะครับ ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ
อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเหย้าลืม
เหมือนหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับ
เรือนฮักของอ้
ตัวนี้มันเหมือนเป็นหม้อแปลงตัวหนึ่งครับ เป็นไฟแรงสูงเลี้ยงมันนะครับ
สิ้น
แล้วก็มา เข้ากับ โอ พี ที ตัวนี้ครับ
บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่าอายพี่มีมาฮักรวมดีซื่อ
เดี๋ยวใส่ตู้คงจะพอกว่านี้นะครับ ให้ดูอะไรนะครับ ชัดๆ อันนี้ผมเพิ่มไปนะครับหนึ่งตัวนะครับฟิลเตอร์ไว้ฟิลเตอร์ครับ ของเดิมมันยี่สิบสอง นะครับ ไมโคร
ตัวเรา คิดไปชวนเศร้า ใจ หนักหนา บ้านอยู่เขา ลำเนา พนาแดนดงป่า เราเกิดมาอาภัพเงียน เมื่อมีชายหมายปองปองมัน ทำให้หวั่นใจหญิง ขอ ฝากรักแต่มัก ไม่จริงยังเกรงกริ่ง นึกกลัวจริงๆน้ำใจผู้ชา
อันนี้
ย
หลอดนะครับหลอดขยายนะครับ
เราเป็นหญิงชาวเขาป่าดง
นี่นะครับ อาร์ อีเอส เก้าหกสี่ ครับ
ชายประสงค์เพียงลงรูปกาย ได้ชม พอสมใจก็นาย ความหวานคลายกลับกลายเป็นรอยน้ำตา เจ็บ และอายเหมือนคนใจง่าย ใครเขาไม่
โอเคนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ
นำ หญิงเช่นเรา
ให้โชว์วิทยุเก่าครับ
อับเฉา
นี่ดูด้ามบิดนะครับ
เกิดมา ไร้ ราคา
สุดยอดเลย
หัวใจวาจา